ครับสำหรับพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาขอโทษนะฮะ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับเราจะมาต่อกันในหมวดที่3และในหมวดที่4นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีก2หมวดสำคัญนะสุดท้ายแล้วนะฮะ ในหมวดที่3เนี่ยครับจะว่าด้วยระยะเวลาแล้วก็อายุความนะครับซึ่ง ในตัวกฎหมายเนี่ยครับมันอาจจะเขียนไว้ อาจจะเข้าใจยากหน่อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะมาทำให้มันง่ายขึ้นนะอยากให้นักศึกษาตั้งใจฟังเรื่องการนับระยะเวลานะครับ โดยเฉพาะในมาตราที่64นะครับ กฎหมายระบุว่าการกำหนดระยะเวลานะครับให้กำหนดเป็นวันนะครับเป็นเดือนหรือเป็นปีนะครับมิให้นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นเข้าร่วมด้วยนะครับหมายความว่าอย่างไร นะครับหมายความว่า สมมุติว่านะครับเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่ เขา เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขออนุญาตเขียนตามไปด้วยนะเจ้าหน้าที่นะครับได้ ออกหนังสือมาให้อาจารย์เจมส์นะครับว่าวันที่1นะครับ วันที่1วันที่1เดี๋ยวนะ ทำไงดี อ่ะ โอเค วันที่1นะครับ เจ้าหน้าที่ จนท.นี่คือเจ้าหน้าที่ ทำนะครับ ทำหนังสือ นะครับเพื่อแจ้งให้อาจารย์เจมส์เนี่ยทราบว่านะ ศาลาริมน้ำของอาจารย์เจมส์เนี่ยครับไปบุกรุกพื้นที่คลองสาธารณะนะครับให้รื้อออกภายใน7วันนะครับ และ วันที่3นะครับ มี เจ้าหน้าที่มาส่ง และ อาจารย์เจมส์ ได้รับทราบนะครับได้รับทราบนะครับ อาจารย์เจมส์นะฮะได้รับทราบแล้วนะฮะ ว่า เนี่ยวันที่3นะวันที่3เจ้าหน้าที่นำหนังสือมาส่งให้แล้วบอกว่าให้อาจารย์เจมส์เนี่ยครับรื้อนะครับรื้อถอน ศาลาริมน้ำเนี่ยครับภายใน7วันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภายใน7วันของอาจารย์เจมส์ก็คือต้องเริ่มนับนะครับ วันแรก ในวันที่ 4 นะครับวันที่ 4 แล้วนับต่อไปอีกนะครับ7วันใช่ไหม วันที่ 4 เป็นวันแรกวันที่ 5 เป็นวันที่ 2 วันที่ 6 เป็นวันที่ 3 วันที่ 7 เป็นวันที่ 4 วันที่ 8 วันที่ 5 วันที่ 9 เป็นวันที่ 6 และวันที่ 10 1 2 3 4 5 6 7วันที่ 10เนี่ยครับเป็นวันที่ 7 พอดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวันที่ 10เนี่ยครับอาจารย์เจมส์ต้องรื้อศาลาริมน้ำนั้นให้แล้วเสร็จ แต่เผอิญนะครับ วันที่ 10เนี่ยครับวันที่ 10 เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์เขาก็อนุโลมให้นะครับ ให้นับวันที่ 11เนี่ยครับนะเป็นวันสุดท้ายนะเพราะว่าวันที่ 10 มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวันหยุดราชการเนาะให้นับวันที่11เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะครับ ของวันที่ 11 เป็นวัน สุดท้าย ของ การ รื้อถอนนะครับ โอ้ขอโทษรื้อถอน อันนี้เป็นการนับวันของ ฝ่ายที่ถูกคำสั่งทางปกครองนะฮะให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับคือไม่นับรวมวันแรกเห็นไหมเนี่ยกฎหมายบอกว่าเนี่ยครับมิให้นับรวมวันแรกแห่งเวลานั้นนะเรารู้วันที่3ใช่ไหมเรารู้วันเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยครับวันที่3นะครับเพราะฉะนั้นวันที่3เป็นวันแรกนะครับจะไม่นับรวมให้นับ1เนี่ยครับวันที่4นะครับวันที่4แล้วก็มีอยู่2ประเด็นก็คือที่จะอธิบายต่อไปนะฮะประเด็นแรกเห็นไหมถ้าในกรณีที่นะเนี่ยย่อหน้านี้ดูย่อหน้านี้ ในกรณีที่บุคคลนะครับบุคคล นะครับ นับไปแล้วนะระยะเวลาวันสุดท้ายเนี่ยครับเป็นวันหยุดการทำงานนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่หรือวันหยุดตามประเพณีเนี่ยครับให้ถือว่าระยะเวลานั้นสิ้นสุดลงนะครับในวันทำงานถัดจากวันหยุดนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามแต่เช่นเขาบอกว่าให้อาจารย์เจมส์เนี่ยครับนำหนังสือเอกสารข้อมูลหลักฐานเนี่ยครับไปส่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับภายใน7วันนะครับหลังที่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์เจมส์ทราบวันที่3เนาะเขาอยากต้องการข้อมูลเพิ่มหลักฐานเพิ่มอย่างเงี้ยครับภายใน7วันอาจารย์เจมส์ก็มีเวลาหาใน7วันตั้งแต่นับวันที่4 5 6 7 8 9 10ถ้าวันที่10เป็นวันอาทิตย์นะฮะนั่นหมายความว่าเอ้ย อาจารย์เจมส์ไม่สามารถไปติดต่อราชการได้แล้วอาจารย์เจมส์สามารถไปวันที่11ได้เนี่ยอันนี้เขายกประโยชน์ให้กับนะครับยกประโยชน์ให้กับ ผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไปแต่ในมุมของเจ้าหน้าที่นะครับในมุมของเจ้าหน้าที่ นะครับ เขาบอกว่าในมุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ วันเริ่มต้นให้นับวันเดียวกันแต่วันสุดท้ายเนี่ยครับนับเหมือนกันนะครับโดยเขาบอกว่าในกรณีของเจ้าหน้าที่เนี่ยครับต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งภายในเวลาที่กำหนดนะครับให้นับวันสิ้นสุดของระยะเวลานั้นเข้าร่วมด้วยแม้ว่าวันสุดท้ายจะเป็นวันหยุดสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ คืออะไรนะครับคืออะไร ถ้าหากว่าเขาบอกว่า อาจารย์เจมส์ยื่นเรื่องอะไรบางอย่างให้เจ้าหน้าที่พิจารณาอุทธรณ์เนี่ยครับแล้วตามกฎหมายเขาบอกว่าให้อุทธรณ์เนี่ยแล้วเสร็จภายใน7วันนะภายใน7วัน ถ้าเจ้าหน้าที่เนาะรับเรื่องวันที่3นะครับรับเรื่องวันที่3แล้วก็ นับไปนะฮะ4 5 6 7 8 9 10วันที่10เป็นวันอาทิตย์เหมือนกันทำยังไงนะฮะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่11เดี๋ยวมาทำใหม่นะเพราะว่าวันที่11เนี่ยครับ เป็นวันจันทร์นะเป็นวันจันทร์วันที่11เนี่ยครับเป็นวันจันทร์เขียนมาก่อน นี่นะวันที่10เป็นวันอาทิตย์11เป็นวันจันทร์นะครับวันที่11เป็นวันจันทร์เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยววันที่7วันที่11เนี่ยค่อยมาทำดีกว่านะ ไม่ได้นะครับจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับคนทั่วไปไม่ได้เพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกให้ทำ7วันใช่ไหมนะก็ให้รวมวันหยุดเนี่ยสำหรับการทำงานไปด้วยนะเขาบอกว่า วันที่7เนี่ยถ้าคนไหนแบบไม่อยากทำนะวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่อยากทำก็ต้องทำให้เสร็จ นะภายในวันศุกร์นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าวันที่10นะเป็นวันที่7เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม วันที่9เนี่ยครับเป็นวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จวันที่8นะเจ้าหน้าที่ทำให้แล้วเสร็จวันที่8ถึงจะเข้าเกณฑ์กับ การกำหนดระยะเวลานะครับตามกฎหมายฉบับนี้อันนี้เป็นการนับระยะเวลานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นักศึกษาต้องนับดูให้ดีๆนะถ้าสมมุติว่ามีหนังสือมีจดหมายอะไรมาบ้านเราเนี่ยบอกว่าทำให้แล้วเสร็จภายในกี่วันนะครับ แล้วดูซิว่าเราจะเริ่มนับตั้งแต่วันไหนแล้ววันสุดท้ายเนี่ยตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะหรือวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดตรงนะครับก็เลื่อนไปเป็นวันถัดไปที่เปิดทำการนะครับ แต่ว่าในกรณีของเจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มวันนับเนี่ยครับวันเดียวกันแต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ยครับไม่เหมือนกันนะครับวันสุดท้ายเป็นวันไหนก็ให้ยึดนะครับให้ถือวันนั้นเนี่ยครับเป็นวันสุดท้ายไม่มีการบวกเพิ่มถึงแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ตามนะครับ ส่วนในหมวดที่4นะครับหมวดสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเขาบอกว่าการแจ้งจะแจ้งอย่างไรได้บ้างนะครับแจ้งผลการเขาเรียกว่าอะไร แจ้งคำสั่งทางปกครองให้บุคคลได้ทราบอย่างนี้นะครับโดยเขาบอกว่าการแจ้งเนี่ยครับจะทำเป็น วาจาหรือจะทำเป็นคำสั่งก็ได้นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะทำเป็นหนังสือเนาะจะทำเป็นหนังสือ ถ้าหากว่าทำด้วยวาจาเนี่ยครับ ถ้าผู้นั้นประสงค์จะให้กระทำเป็นหนังสือเนี่ยครับก็ต้องแจ้งเป็นหนังสือเนี่ยครับกลับมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการแจ้งเป็นหนังสือเนี่ยครับเนี่ยนะ ตึง การแจ้งเป็นหนังสือนะครับ ให้ส่งหนังสือนั้นเนี่ยครับไปให้ผู้รับนะครับตามที่อยู่ ตามภูมิลำเนานะครับภูมิลำเนาคืออะไรที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่ปรากฏนั่นแหละนะครับถ้าหากว่า คนส่งเนี่ยครับประมาณสัก1คนถึง50คนเนี่ยครับเราก็สามารถส่งเป็นหนังสือนะครับ ไปตามที่อยู่ของผู้นั้นได้ที่อยู่ของผู้นั้นเนี่ยครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าที่อยู่ตามภูมิลำเนาตามภูมิลำเนาเนาะถ้าเกิดว่าไปส่งแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าคนที่มีรายชื่อที่อยู่บนหน้าซองเนี่ยไม่ยอมรับทำอย่างไรนะครับหรือไปแล้วไม่พบทำอย่างไรนะครับทำได้ก็คือนะฮะ เจ้าหน้าที่ที่ไปส่งเนี่ยครับส่งให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่บรรลุนิติภาวะนะครับที่อยู่แถวนั้นหรือที่ทำงานในสถานที่นั้นหรือในละแวกนั้นเนี่ยครับก็ได้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าให้คนนั้นเนี่ยบุคคลเหล่านั้นเนี่ยครับนะเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้นะครับหรือเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะที่อยู่แถวนั้นเนี่ยครับเอาหนังสือนั้นน่ะไปให้คนที่มีรายชื่อตามหน้าซองนะครับหรือถ้าไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยครับให้ปิดประกาศนะครับหนังสือไว้เนี่ยครับในที่ชัดเจนและเห็นได้ง่ายจะเห็นได้ไหมตามจะเห็นได้จากบ้านนะบ้านตามที่ คนเขาแบบว่า มีประเด็นมีคดีมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยครับแล้วบ้านนั้นถูกปิดตายเลยนะแล้วก็มีพวกหนังสือมีหมายศาลพวกอะไรอย่างเงี้ยครับไปติดไว้อย่างเงี้ยเนาะเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ถือว่ารับแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นกรณีแรกนะฮะถ้าหากว่าคนน้อยๆนะฮะประมาณ 1-50 คนนะครับก็ให้ใช้วิธีนี้นะครับให้ไปส่งนะฮะไปส่งด้วยตัวเองนี่แหละหรือถ้าไม่เจอเนี่ยครับก็ให้ใครก็ได้ที่บรรลุนิติภาวะอยู่แถวนั้นให้เขาไปส่งให้หรือติดประกาศไว้ตรงนั้นเลยถ้าติดประกาศเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าแจ้งเรียบร้อยแล้วหรืออีกกรณีนึงนะครับถ้าคนไม่เยอะเนาะมีประมาณ 1-50 คนเนี่ยครับก็ ให้ทำยังไงนะครับให้แจ้งโดยไปรษณีย์ตอบรับนะไปรษณีย์ที่ต้องเซ็นชื่อรับเนี่ยครับนะพอ มีไปรษณีย์ไปส่งถึงปุ๊บแล้วนะครับมีคนเซ็นชื่อรับนะแล้วก็ให้นับนะฮะต่อจากนั้นเนี่ย7วันถ้า7วันแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิดอ่านนะครับจดหมายนั้นหรือไม่ก็ตามหรืออ่านแล้วรู้เรื่องหรือไม่ก็ตามถือว่าได้รับแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคำสั่งทางปกครองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการตามคำสั่งนั้นนะครับเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายปิดปากเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ 7 วันเนี่ยครับหมายถึงไปรษณีย์ภายในประเทศเนาะแต่ถ้าสำหรับกรณีไปส่งไปรษณีย์ภายในต่างประเทศเนี่ยครับกำหนด 15 วันนะครับอันนี้สำหรับคนน้อยๆนะครับคนน้อยๆนี่คือประมาณสัก 1 ถึง 50 คนนะที่เราต้องส่งหนังสือหรือเราต้องแจ้งเขาแต่ถ้าเกิดว่าผู้รับเกิน 50 คนขึ้นไปนะครับต้องเกิน 50 คนคือตั้งแต่ 51 คนจนถึง 100 คนให้ทำอย่างไรนะครับ ก็ถ้า คนที่ 51 ถึง 100 นะฮะที่แบบมีคนเยอะเลยนะฮะแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยมีรายชื่อนะครับอยู่ในอำเภอไหนเนี่ยนะครับก็ให้ติดประกาศเหล่านั้นเนี่ยครับไว้ที่ทำการของ เจ้าหน้าที่และที่ว่าการของอำเภอตามที่ผู้รับเนี่ยมีภูมิลำเนานะครับเมื่อติดประกาศเรียบร้อยปุ๊บนะครับพ้นกำหนด 15 วันนะครับจะถือว่าผู้นั้นเนี่ยได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าหากว่า มีคนเยอะๆล่ะนะฮะมีผู้รับมากกว่า 100 คนขึ้นไปล่ะหรือไม่รู้ตัวผู้รับหรือไม่รู้ตัวนะรู้ชื่อรู้นามสกุลแต่ไม่รู้ว่าภูมิลำเนาไม่รู้ว่าภูมิลำเนาอยู่ไหนทำยังไงนะครับก็ให้ประกาศในหนังสือพิมพ์ซึ่งแพร่หลาย ในท้องถิ่นนั้นๆหนังสือพิมพ์ไม่จำเป็นต้องเป็นไทยรัฐเดลินิวอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์ของอำเภอนะฮะเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์ของ อะไรอย่างเงี้ยจุลสารวารสารอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะถ้าเกิดประกาศในหนังสือเหล่านั้นเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการประกาศเรียบร้อยแล้วแล้วก็พ้นเวลา15วันเนี่ยครับก็ ให้ดำเนินการนะครับตาม กระบวนการคำสั่งทางปกครองได้เลยนะครับอันนี้เป็นระยะเวลาของการแจ้งนะครับการแจ้งมีทั้งหมดนะครับดังต่อไปนี้ส่วนนะครับในประเด็นสุดท้ายหมวดที่5เนี่ยนักศึกษาสามารถไปอ่านเองแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับคณะกรรมการที่มีอำนาจนะครับพิจารณา ดำเนินการพิจารณาทางปกครองนะครับก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งนะครับการพ้นวาระอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องที่นักศึกษาสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกฎหมายฉบับนี้นะครับพระราชบัญญัติวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยครับเราก็ขออนุญาตจบไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาพบกันในกฎหมายหรือในพระราชบัญญัติในฉบับถัดไปที่เกี่ยวข้องกับระบบบริหารราชการไทย